แล้วตัวเราเพื่อนเราก็ดึงเราขึ้นรถไปแล้วคันนี้เพื่อนเราคนนึงชื่อป๋อมอ่ะมันก็บอกว่าคานเลยนะคานยังทหารเลย
อืม
คาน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 ปุ๊บไปตบคนขับรถเมล์
ครับ
ไอ้สัตว์สตาร์ทรถดิเหี้ยรถเมล์ก็ถึงต้องสตาร์ทพอสตาร์ทปุ๊บขี่ออกมาปุ๊บเรารู้ตัวแล้วว่าเราน่าโดนยิงเพราะเราจุกๆเนี่ย
ครับ อืม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แล้วคันนี้พอเจอปุ๊บเนี่ยบอกคู่สีขาวกูมึงจะไปเอานะ
เออ
พอบอกอ่าเรื่องแล้วพี่จ๊อบเล่นเกมเนี่ยเล่นเนี่ยเกมเนี่ยบางย่าบางย่า
เออ
กำลังจะไปเลยมันเลยไอ้วะแล้วก็หันหน้าใครวะไอ้เหี้ยผมยาวเลยไอ้เหี้ย
อืม อืม
สี่ห้าคนเข้ามาไอ้วะแล้วปุ๊บเราก็หันหลังนะพอหันมาปุ๊บรู้ว่าแม่งน่าจะเป็นขายตำรวจแน่เลย
เออ
เราก็จะหันไปข้างหลังหลังร้านอ่ะโอ้โหแม่งก็ปิดวิ่งไปไม่รอดแล้วบอกมาดิมันก็ล็อกปุ๊บปืนอยู่ไหนปืนอะไรพี่อย่างเงี้ยปืนอยู่ไหนปืนอะไรพี่ผมนี่ปืนมันก็เปิดเสื้อปุ๊บแบบว่ามึงมานี่ออกคุยข้างนอกมึงดูนะไปขึ้นรถกระบะ
อืม อืม อืม
เราไม่รู้ว่าคือตำรวจชุดไหนเลยไอ้เหี้ยโตโต้ก็ไม่ใช่นี่หว่าไม่คุ้นหน้าไม่รู้จักเลยแต่ชุดแถวบ้านเรายังพอรู้จักมั่งโตโต้จักรินอะไรแล้วก็พอรู้จัก
ไม่เคยเห็นอืม ครับ อืม
แต่พอปุ๊บไอ้เหี้ยเฮ้ยชุดไหนวะเนี่ยเอาเราขึ้นรถกระบะเลยพวกเพื่อนเราพวกแฟนเราเห็นแล้วว่าเราเราโดนตำรวจอุ้มขึ้นรถขึ้นรถกระบะไปแล้วแต่ไม่รู้ที่ไหนมันก็พาขี่รถไปเลยเข้าป่าบอกเฮ้ยน้าหามึงทำไมวะพูดคำแรกเลยน้าหามึงทำไมวะน้าไหนพี่น้าโต้อะเขาหามึงทำไม
อืม เออ
ผมไม่รู้พี่มึงทำอะไรไว้มึงรู้มึงรู้ตัวไหมเนี่ยมึงไปปล้นตอนหน้ามือสินใช่ไหมเราก็บอกอ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ยอ๋อครับพี่อ่ะที่ไหนอีกบอกมีที่เดียวพี่ที่ไหนอีกมันก็วนพาเราเข้าป่ามันก็ปั่นประสาทเราตำรวจบอกว่าพี่ไม่ต้องไม่ต้องคุยมาแล้วเอาไปยิงเลยเอาไปยิงทิ้งดีกว่าเดี๋ยวพาพาเป็นป่าเลยอย่างเงี้ยเอากลัวเลยทีนี้
อืม อืม
ไอ้เหี้ยเราความที่ว่ายังยังกันนะกลัวดิ
เออ
บอกพี่ผมขอโทรแม่ได้ไหมมึงอย่าโทรหาแม่ทำไมมึงต้องคุยกับแม่แล้วมึงไม่ได้คุยแล้ว
เออ
มึงต้องคุยไปเฮ้ยไปตรงนู้นดีกว่าที่เดิมวนตรงนั้นแหละเอาไว้เอาไว้ตรงนั้นแหละมันก็
คือจิตวิทยาปั่นประสาทเราอ่าเหมือนเราเราจะไม่ต้องคุยแล้ว
อ่าจิตวิทยาพูดกับเรา อ่าไม่ต้องคุยแล้ว
ไปนั่งยางเลยไปยิงทิ้งเลย
เออคือว่าเออคือว่ามันปั่นประสาทเราเพราะเราไม่ยอมพูดอ่ะ
อืม ครับ ครับ
เราว่าแล้วเพื่อนที่เหลืออยู่ไหนเพื่อนผมที่เหลือใครพี่ผมไม่รู้จักบอกเนี้ยผมไปเจอแค่รอบเดียวเองบอกพี่บอกแล้วอ่ะมึงเอามาให้กูสิบพอดีอ่ะมึงมึงคิดมาเลยว่าที่ตรงไหนมั่งเราก็เลยความที่ว่ากลัวเราก็พูดไปเลยพูดมั่วๆไอ้ตรงนี้มั่งตรงนั้นมั่งได้แล้วมั่งใช้อะไรมั่งปุ๊บคือว่าพูดมาเดียวว่าที่ว่าเป็นจริงมั้งไม่จริงมั่งไว้เนี้ย
อืม เออผสมกันไป
อ่ะมันก็เลยพาเราวนเข้าไปโรงพักสอนอเพชรเกษมพอไปถึงปุ๊บมาขึ้นไปแล้วให้เราจดอ่ะตรงไหนมั่งพื้นที่ไหนมั่งเราจดมั่วๆไปเลย
อืม
มึงไปหาเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไร <laughs> เราก็จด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 ไปปุ๊บอะอีกวันหนึ่งดิแม่งเอาเราไปแถลงข่าวอะเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปแถลงข่าวที่บกนเก้านะบอกอุ้ยพี่ไปแถลงข่าวที่ไหนอะไม่ไปพี่ผมไม่ออกไปได้ไหมไปแล้วแม่มาเยี่ยมแม่ก็รู้ว่าผมอะจะต้องเอาไปไปออกสื่ออะแม่ผมน้ำตาไหลอย่างนั้นเลย
อืม
ร้องไห้เลย
ตลอดระยะเวลามาที่เราปล้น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 มาแม่ไม่เคยรู้เลย
แม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ถูกไหมฮะอืม
แม่ แม่ส่งตังค์ให้เราเดือนละสามพันคือว่าส่งให้เราเรียนโพลีเนี่ยเราก็อยู่บ้านเพื่อน
ครับ
โดยโดยที่แม่ไม่รู้ว่าเราอะออกไปทำอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ยระหว่างนั้นปุ๊บเราก็ไปเอาไปแถลงข่าวที่บกนเก้าพอกลับมาปุ๊บแม่ก็เดินเรื่องประกันตัวให้ระหว่างที่ก่อนประกันตัวเนี่ยก็มีตำรวจอะสบออื่นอะนำตัวเราเพื่อไปสอบสวนเพิ่มพอไปปุ๊บไปที่สอหนองแขมอะแต่เรามีในเขตหนองแขมอยู่แต่คือเขาไม่รู้ว่าเป็นเราเขาถามว่าไอ้วองทำที่ไหนบ้างเนี่ยมึงรู้จักคนนี้นี่นี่ไหมบอกผมไม่รู้จักพี่มึงรู้จักคนนี้ไหมอยู่ร้อยสิบเนี่ยเดี๋ยวกูให้มึงไปล่อซื้อได้ไหมอ๋อนี่พี่เดี๋ยวถ้าพี่ผมช่วยได้ผมช่วยพี่เดี๋ยวผมไปช่วยให้พูดปัดเพื่อให้เขาไม่อะไรกับเรา
อืม อืม ครับ
เคยเห็นว่าเราพูดดีแล้วมันไม่มีใครมาแจ้งความว่าเป็นลักษณะรูปพรรณคล้ายเราอ่ะเขาก็เลยว่าอ่ะวอถ้ามึงประกันตัวมาเนี่ยมึงก็มาหาพี่นะประมาณเนี้ยบอกครับพี่เดี๋ยวประกันตัวมามาหาพี่ทำกันได้พี่อย่างเงี้ยเราก็เลยส่งเรากลับสปอเพชรเกษมอยู่สิบ
อืม ครับ
สิบสองวันก็ประกันตัวมาระหว่างประกันตัวปุ๊บก็
กลับมาโดนแจ้งข้อหาคดีเดียวคือคดี
คดีเดียวเกิดเป็นคดีชิงเอ้ยปล้นปล้นทรัพย์ปล้นทรัพย์
ชิงทรัพย์ อ่าเป็นคดีปล้นทรัพย์
อ่าปล้นทรัพย์แล้วระหว่างที่ว่าประกันตัวมานั้นน่ะเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะอยู่มาวันหนึ่งอ่ะเราไปหาเพื่อนเราที่ที่คลองขวางแล้วเพื่อนชวนไปร้านคาราโอเกะตรงอู่สายเจ็ดไปถึงปุ๊บเหมือนกับว่ามีคนแจ้งว่ามีวัยรุ่นมารวมกลุ่มอะไรเงี้ยสักอย่างที่ร้านอ่ะให้ตำรวจมามาที่ร้านอ่ะมาค้นตัวตำรวจชุดหนองแขมอ่ะดันจำเราได้เอ้ามึงออกมาแล้วนี่ว่า
อืม
แล้วนึงบอกจะไปหาพี่ไงว่าอ๋อพี่ผมผมไม่รู้ประกันตัวได้ผมก็ลืมไปหาพี่อ่ะไปคุยพี่หน่อย
อืม
บอกไปไหนพี่อ่ะเดี๋ยวไปคุยพี่โรงพักหน่อยก็พาเราขึ้นรถไปแล้วก็พาเพื่อนเราไปสี่ห้าคนพอระหว่างขึ้นรถไปนะปุ๊บอะเราก็ไม่รู้ว่าว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่พอไปถึงปุ๊บก็มีการตรวจค้นเพื่อนและเช็คประวัติเพื่อนแต่ละคนเนี่ยแล้วก็ตรวจเยี่ยวก็ไม่มีใครมีมีฉี่สีม่วงอ่ะ
อ๋อคือที่เอาขึ้นรถไปด้วยเนี่ยคือไม่ได้ไปคุยไปตรวจเช็คประวัติและตรวจฉี่ด้วย
อ่า ใช่ อ่าใช่แล้วคันนี้ก็บอกว่าอ่าที่เหลือเนี่ยกลับบ้านได้นะ
อืม
ยกเว้นคนคนเดียวกลับไม่ได้
คือ
คือเรา
เติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand เพราะอะไรอ่ะ
เราก็ถามว่าพี่ทำไมทำไมผมกลับไม่ได้อะแล้วมีรูปสเก็ตอะทิ้งให้เราดูว่าเนี่ยเป็นรูปสเก็ตมึงแต่รูปแบบมันไม่เหมือนสเก็ตไม่เหมือนเรา
อ่า
แต่เจ้าทุกข์ก็มาชี้ตัวหลังจากที่ออกมาถ่ายรูปแล้วว่าเจ้าทุกข์มันชี้ตัวว่าเป็นเรามึงจะปฏิเสธหรือมึงจะรับกันแล้วแต่มึงนายวอลอย่างเงี้ยบอกอ่ะครับพี่ผมปฏิเสธครับไม่เป็นไรปฏิเสธก็ไปขึ้นห้องขังก่อน
อืม
พอโดนจับปุ๊บคนเนี้ยแฟนเราก็มาเพื่อนเราก็มาที่โรงพักเราอยู่ได้ประมาณไม่ถึงเจ็ดวันอยู่ประมาณ สามสี่ วันเจ้าทุกข์มาชี้ตัวปุ๊บเราบอกเราสู้คดีเขาก็ไม่สอบอะไรแล้วเขาก็เลยเอาเราส่งศาลแม่ก็เลยเริ่มประกันตัวอีก ครั้งเนี้ยก็คิดว่าจะประกันตัวไม่ได้นะ
อืม เพราะว่าอันนี้เป็นรอบที่สองแล้ว
อ่าใช่แต่คือว่าเราไม่ได้ผิดเราเราไม่ผิดเงื่อนไขไง
อืม
เราไม่ได้ออกมาแล้วแล้วก็ทำซ้ำไง
ครับ
แต่เป็นคดีเก่ามันมีหมายอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็เลยทำเรื่องประกันตัวอีกรอบประกันตัวมาได้ไหมเราเราบอกว่าประกันตัวเพื่อจะมาเรียนต่อมาเรียนต่อภาคค่ำอ่ะ
อืม ครับ
ในระหว่างที่เราประกันตัวเพื่อมาเรียนต่อเนี่ยก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้เหมือนว่าเราโดนยิงไปโดนยิงหน้าโรงเรียนทน
ครับเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนเราไปโดนฟันก่อนไปโดนฟันหน้าหน้าอ้อมน้อย
ครับ
กรุงทองค่ำเพื่อนเราเนี่ยโพลีข้ามเรียนเรียนโพลีข้ามเนี่ยไปโดนเด็กกรุงทองค่ำอ่ะฟันน้อมน้อย
อืม
แล้วพอเราประกันตัวปุ๊บวันนี้เราเพื่อจะไปแก้เราไปกันห้าคนแต่จะบอกไปวันนั้นปุ๊บอะเราไม่เจอไปเป็นศุกร์พอไม่เจอปุ๊บก็ขาไปโรงเรียนก็ปกติไม่มีอะไรขากลับมาเนี่ยสามสิบคนคณะผมพอกลับมาปุ๊บผ่านหน้าโรงเรียนทนเพราะเวลาผมมาวันศุกร์อะมันต้องมันต้องนั่งรถเลิกเรียนมาแล้วต้องมาเจอโรงเรียนกรุงทนค่ำพอดีเลยโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนโพลีโรงเรียนกรุงทนอะมันจะเลิกพอดีเลยจังหวะเจอกรุงทนค่ำอยู่หน้า หน้าป้ายรถเมย์ก็มีอยู่มาสิบคนรุ่นน้องชื่อแบงค์หรือชื่ออาร์ตนี่แหละก็ตะโกนตะโกนถามว่าเฮ้ยเล่นเปล่าถามว่าอยู่กรุงธนแต่กรุงธนเขาก็สิบกว่าคนเขาว่าไม่เล่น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 แต่รุ่นน้องด้วยความที่ห้าวคึกคะนอง
ครับ อืม
ฟักเรือปิงปองมาปาแบงล่างเนี่ยปัง
อืม
รถเมย์แม่งหยุดรถเมย์แม่งดับไม่เท่าไหร่ทั้งโรงเรียนอ่ะแม่งวิ่งข้ามสะพานลอยมาแล้วออกมาซอยอ่ะมาเต็มเลย
อืม
ถือปืนขนาดสามแปดอ่ะ
ครับ
ยิงยิงเข้ามารถพอยิงมาปุ๊บอะแล้วรถมันดับอะจังหวะว่าที่เราอยู่หน้าเราบอกว่าให้ลูกน้องอะเฝ้าหลังรถไว้คนนึงแล้วตัวเราไปอยู่หน้ารถประตูหน้าเพื่อไม่ให้ไม่ให้เขาให้ฝั่งกรุงธนข้ามอะ
ครับ อืม
ขึ้นมามันก็ลุมอยู่ข้างหลังหลังรถใช่ไหมเราก็อยู่ข้างหน้ารถอยู่ตรงประตู
อืม
เราเห็นว่ามีกรุงธนคนนึงอะถือปืนอยู่อะระหว่างกลางลำรถอะกำลังยิงเลยยิงปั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 งปุ๊บเราก็คิดว่าแม่งยิงหมดแล้วเราถือมีดอยู่ที่มือจะกระโดดฟันอะพอเราคิดว่ามันมันหันมือไปทางเนี้ยอยู่บนหลังรถอะ
อืม
เราคิดว่ามันยิงหมดแล้ว
ครับ
เราก็กระโดดลงไปดิ
อืม
กระโดดไปเพื่อจะจะไปจะไปง้างฟันฟันฟันแขนนะแต่จังหวะที่จะกระโดดไปปุ๊บมันหันมาดิ
เป็นไง
หันมายิงเข้าเนาะยิงเข้าเราดิยิงปั้งเราก็เหวี่ยงตัวกลับอย่างเงี้ย
อือหือ
พอเหวี่ยงตัวปุ๊บตัวเราพาดอยู่ตรงบันไดเพื่อนเรา
บันบันไดคือบันไดรถเมล์ถูกไหมอืม
บันไดรถเมล์ ใช่เป็นรถเมล์แล้วเพื่อนเราก็ลากเราขึ้นลากเราขึ้นมาตรงบันไดแล้วก็เอาเราลงปุ๊บแล้วก็โดดทับเรา
อ่า คือที่เขายิงมาเนี่ยแรงกระสุนเนี่ยที่โดนตัวเราคือมันสะบัดเองอัตโนมัติถูกไหมฮะอืม
อ่ามันมันใช่ใช่ใช่เหมือนกับว่าเราเหวี่ยง
อ่าแล้วก็ฟุบลงที่บันได
อ่าฟุบปุ๊บลงตรงบันไดแล้วก็เนี้ยแล้วพอเหมือนรู้ว่าเขาโดนยิงโดนคนแล้วอะฝั่งนั้นเขาก็วิ่ง
ครับ อืม ครับ
แล้วตัวเราเพื่อนเราก็ดึงเราขึ้นรถไปแล้วก็เนี้ยเพื่อนเราคนนึงชื่อป๋อมอะมันก็บอกว่าคานเลยนะคานยังทหารเลย
อืม
คาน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 ปุ๊บไปตบคนขับรถเมล์อะ
ครับ
ไอ้สัตว์สตาร์ทรถดิเหี้ยรถเมล์ก็ถึงต้องสตาร์ทพอสตาร์ทปุ๊บขี่ออกมาปุ๊บเรารู้ตัวแล้วว่าเราน่าโดนยิงเพราะเราจุกๆเนี่ย
ครับ อืม
แล้วเพื่อนทับอยู่อะแล้วพอรถออกมาได้สักระยะหนึ่งอะถึงตรงหมู่บ้านเศรษฐกิจอะเพื่อนเราก็ลุกลุกลุกเราก็บอกว่าเพื่อนว่าเฮ้ยกูโดนยิงว่ะ
อืม
บอกเฮ้ยเอาดีไอ้วอมึงโดนยิงจริงเหรอบอกเฮ้ยกูโดนยิงจริง
อืม
บอกเงี้ยเปิดมือเงี้ยเลือดเราไหลมาเงี้ยแล้วเหมือนมีลูกกระสุนมาตกพอลูกกระสุนมาตกดังป๊อกเนี่ยไอ้กบอะเพื่อนเราคนหนึ่งก็หยิบมาเฮ้ยไอ้วอนี่ใช่ลูกกระสุนที่ยิงว่าบอกเฮ้ยไม่น่าใช่หรอกกูน่าจะน่าจะอยู่ที่ที่หน้าอกกูเนี่ยแล้วมึงเป็นไงแม่มึงนั่งดินั่งดินั่งดิเราก็นั่งปุ๊บไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมกูโดนยิงทำไมกูถึงรู้สึกเจ็บเหี้ยมากมายวะคิดไอ้เหี้ยหรือว่ากูตายแล้ววะไอ้เหี้ย
อืมกูถึงไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
เออจังหวะเพื่อนที่เดินมาเราตะโกนเรียกเราก็ถามว่าป๋อมป๋อมแม่งยังไม่ได้ยินชื่อนะ
ไม่หัน
<laughs> ไม่หันอีอ่ะ
เออหลายป๋อมแล้ว
เออไม่ไม่หันพอไปเดินไปใกล้ไอ้ป๋อมอ่ะว่าไงมึงยินกูเนี่ยว่ายินมึงเห็นกูเนี่ยเห็นอ่ะมีเหี้ยเนี่ยว่าเหี้ยเอ้ยกูคิดว่ากูตายไปเลยแต่เว้ย <laughs> ไปให้เรานั่ง
เออ
บอกนั่งใจเย็นไอ้บองใจเย็นมึงนั่งนั่งนั่งเงี้ย
เออ
แล้วก็ถามว่ากูไม่เป็นอะไรเลยแล้วเปิดมาปุ๊บเนี่ยเสื้อเราเนี้ย
เออ
ตรงเนี้ยมันก็เป็นจุกไขมันอะขาวๆมา
เออ เออ
ปุ๊บเราคิดว่าลูกกระสุนนั้นต้องต้องฝังอยู่ในในเนื้อแน่นอน
ครับ
เราบอกว่าเดี๋ยววอไปโรงพยาบาลก่อนจังหวะว่าเพื่อนอ่ะที่ว่าเรียนรุ่นเดียวกันอ่ะเป็นปอยตึงอยู่ตรงอ้อมน้อย
อืม
มันก็วอบอกเพื่อนมันอ่ะบอกว่าให้มารอรับเราว่ามีมีคนถูกยิงอ่ะประมาณเนี้ยพอรถมาถึงอ้อมน้อยอ่ะเลยแยกอ้อมน้อยไปหน่อยตรงซอยพงอ่ะ
ครับ อืม
รถมาจอดใช่ปอยตึงมาลองหน้าพอปอยตึงมาลองหน้ารู้ว่ามีคนถูกยิงใช่ไหม
เออฮะ
แต่มีคนคนหนึ่งชื่อแบงค์รุ่นน้องเด็กเด็กมอเศรษฐกิจโดนหินเฟี้ยงเข้าตาอาการหนักกว่าผมอีก
โอ้โห
ไอ้นั่นเดินไปปุ๊บแบบปิดตาอย่างนี้เลย
อืม
ปล่อยตึงอ่ะแม่งอุ้มไปเนี่ยขึ้นขึ้นรถกระบะแต่เราเดินเสือเสือ
เอาเสื้อผ้าบ่า
เสือพระบาทเดินตามรถบอกฮะแล้วรถก็บอกเต็งมึงจะไปอ่ะบอกพี่วิ่งไปลองก่อนบอกน้องเป็นไรอ่ะผมมาถูกยิงแล้วแล้วคนเนี้ยบอกโดนหินเฟี้ยงตาพี่บอกโหมึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยบอกพี่เขาเนี่ยมันน่าจะฝังอยู่เนี่ยก็เลยพาเราไปโรงพยาบาล
เออ เออ
พอพาไปโรงพยาบาลปุ๊บเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์นะ
ครับ
เขาบอกว่าลูกกระสุนไม่ฝังนะ
อืม
เข้าไปหน่อยเดียว
โซเบอร์ แอล เครื่องดื่มแก้แฮงก์ที่จะทำให้คุณกลับมาได้ในทันที ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติล้วนๆ
กลับมาแล้ว
ความโทรมหายไป เหลือไว้แต่
สรุปนายเป็นใคร
โซเบอร์แอลแฮงเมื่อไหร่ นึกถึงเพื่อนคนนี้ โซเบอร์แอล หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์โซเบอร์แอล
ขวดเดียวอยู่
แล้วผมก็มันถึงเหตุการณ์ที่ผมจะต้องตัดสินใจแล้วว่าผมจะต้องหนีหรือว่าผมจะต้องเข้าไปติดคุก
อ่าเพราะว่ามันต้องถึงเวลาที่เราต้องไปฝากสุดท้าย
มันถึงฝากสุดท้ายแล้ว ฝากสุดท้ายของคดีแรก
อ่าที่เราต้องไปฟัง
ที่ว่าผมอะต้องไปฟังแล้วว่าจะรับหรือปฏิเสธ
อ่าฮะ
ถ้ารับสารภาพผมก็เข้าอยู่ข้างในเลยแต่ถ้าปฏิเสธก็ต้องประกันตัวชั้นอุทธรณ์อีกแล้วคราวนี้ระหว่างที่ตัดสินใจอยู่วันที่สามมกราเนี่ยผมต้องต้องไปตัดสินแล้วผมก็บอกกับแม่ว่าแม่ผมอยากจะหนีด้วยความที่แม่ก็อยากให้ลูกติดคุกอะ
ครับ ครับ
เขาถามว่าแล้วมึงจะหนีรอดไหมไม่รู้แม่น่าจะรอดผมหนีไปผมก็เลิกแล้วทุกอย่างไม่เอาแล้วผมขอโทษแม่อย่างเงี้ย
อืม
แม่ว่าแม่เขาก็ไม่อยากให้เราติดคุกอะ
ครับ
เขาว่างั้นมึงหนีไปเดี๋ยวที่เหลือถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวแม่รับผิดชอบเองแม่เราบอกกับเราอย่างงี้
ครับ
แม่ก็เลยให้เราตังค์มาหมื่นหนึ่งแล้วเราก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล้ววันที่เราตัดสินใจหนีอ่ะพรุ่งนี้เราต้องไปขึ้นศาลใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไปกับเมียสองคนแฟนเราท้องมาสามสี่เดือนแล้วตัดสินใจหนีไปอยู่ที่นนทบุรีหนีไปอยู่นนท์ทั้งที่บ้านป้าอยู่ซอยข้างๆนะเราก็ไม่ได้บอกป้านะ
ครับ
ว่าเราหนีไปอยู่งี้แต่เราไปหนีไปอยู่แฟนอ่ะครั้งแรกที่หนีไปอยู่แฟนอ่ะตัดสินใจว่าต้องเลิกทุกอย่างไปขายลูกชิ้นลูกชิ้นนึ่งลูกละบาทแต่ในความที่ว่าคนเราแม่งไปไปปล้นเขามาเยอะ
อืม
ทำมาหากินไม่ขึ้นอ่ะเราทำเหี้ยแม่งก็เจ๊งคือว่ามีเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยใช้เงินครั้งแรกอะลงทุนของแล้วก็เปิดห้องเช่าแล้วก็ซื้อที่นอนซื้อนี่คือว่าอยู่กับแฟนเราเนี่ย
อืม
ตังค์มันเริ่มหมดแล้วเหลือประมาณอยู่ สองพัน ค้าขายมันนึ่งก็ไม่ได้น้ำจิ้มเราก็ทำให้เป็นทำแบบว่าเราเรียนรู้แค่ว่าอ๋อผสมมันนี่นะใส่นี่นะพอทำไปแล้วรสชาติไม่ได้พอขายไปแล้ว
อืม อือฮะไม่มีสูตรไม่มีอะไรเลย
ไม่มีสูตรคือว่า
อืมคิดจะใส่อะไรก็ใส่ปรุงเอง
อ่า ใช่ปรุงเองทำเอง
ชิมเองชิมทีนึงปรุงทีนึง
อ่าใช่เรียบร้อยแล้วขายไม่ได้
อืม
ขายได้วันละร้อยสองร้อย
ครับ
เรามานั่งคิดในใจไอ้เฮ้ยเอ้ยกูมานั่งทำอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะได้ตังค์แต่ละบาทร้อยสองร้อยลงทุนไปสี่ห้าร้อยขายได้สองร้อย
อืม
ที่เหลือเก็บไว้กินเจ๊งแล้วคราวนี้ตัดสินใจเหลือสองวันสุดท้ายอ่ะรู้ว่าไปไม่รอดแน่แต่อยู่มาแล้วประมาณเกือบเดือนนะ
ครับ
คือว่าทำอย่างเงี้ยแต่คือว่าเราพยายามพยายามทำอาชีพสุจริตแล้วแต่มันไปไม่ได้อ่ะ
อืม
เนี่ยโทรหาเพื่อนคนหนึ่งชื่อป๋อมบอกไอ้ป๋อมมึงอยู่ไหนเนี่ยบอกกูอยู่บ้านไอ้ป๋อมมึงหารถให้กูคันนี้บอกทำไมอ่ะแล้วมึงอยู่ไหนวอบอกเออกูอยู่แถวปทุมแต่ครั้งเราอยู่นนทบุรีนะเราไม่อยากจะบอกเพื่อนเราว่าเราอยู่ไหน
ครับ
มึงจะทำอะไรวอ กูจะออกงานออกงานกูเปล่าออกดิมึงหารถไว้เตรียมไว้รอกูคันนึงเดี๋ยวเย็นนี้กูไปหามึงเราพูดมาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอปุ๊บเราก็ห่วงเมียนะเมียเราท้องอ่ะ
อืม
กูอยู่ห้องคนเดียวกูว่าจะมีใครมาทำอะไรหรือว่าจะอะไรหรือเปล่าเงี้ยแล้วเมียเราเด็กอ่ะเราก็บอกแฟนแล้วว่าวันเนี้ยพี่จะไปหาเพื่อนที่รัตนทิเบศนะหมู่บ้านรัตนทิเบศบอกไปทำอะไรไปหาทำหน่อยเผื่อเพื่อนมีงานให้ทำเนี่ยแต่ถ้าไปแล้วไม่มีงานให้ทำอ่ะจะได้ไม่ต้องขายของตังค์ก็จะเราก็จะหมดแล้วอย่างเงี้ย
อืม
บอกอยากกินเลยไหมแฟนว่าเดี๋ยวไปเซเว่นหน่อยก็ไปซื้อของซื้อของตุนเอาไว้ให้แฟนเลยกะว่าคืนนี้ทั้งคืนอ่ะเราอาจจะไม่ได้กลับเราซื้อของทิ้งทิ้งไว้แล้วก็บอกว่าถ้ามีคนมาเคาะประตูห้ามเปิดนะต้องมีรหัสลับโอ้ยนะ
ครับ อืม
ถ้าเคาะแล้วอ่ะเรียกถึงชื่อพี่อ่ะก็ห้ามเปิดแล้วเราก็แกล้งออกไปประมาณสักห้าทีอ่ะแล้วเราเดินกลับเข้ามา
อ่า อืม
เคาะประตู
อืม
ไม่ต้องเรียกชื่อเลยเมียเปิดประตูเลย ไอ้เหี้ยบอกให้รอซิกรอซิกไม่ไม่ไม่รอซิกก็เปิดประตูเลย
อุตส่าห์พูดเป็นดิบเป็นดีนะเออ
บอกเปิดประตูทำไมอ่ะ เออ แล้วบอกเปิดประตูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ซิกเลยอ้าวทำไมอ่ะกูรู้มึงรู้มึงกูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยบานเกตก็มีอยู่
อืม
ดูข่าวไม่เราห่วงเมียเราก็รู้ว่าไอ้เหี้ยลืมไปไอ้เหี้ยมีบานเกตนี่หว่าไอ้
เออ เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้โถ
แล้วเราก็อ่าโอเคเดี๋ยวไปจริงนะตอนนั้นโทรศัพท์ก็มีเครื่องเดียว
อืม
โทรศัพท์ก็ทิ้งให้เมียไว้เราก็เลยแบบว่ามาหาเพื่อนที่อ้อมใหญ่เราก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยกูต้องการใช้ตังค์นะเว้ยกูต้องหายอดมาสามหมื่นสี่หมื่นอ่ะครั้งนี้ถ้าออกงานเนี่ยกูขอเยอะกว่าเพื่อนนะเพื่อนสามคนเนี่ยกูขอห้าสิบอะที่เหลือมันคนยี่สิบห้า
อืม
ประมาณเนี้ยบอกโอเคไม่เป็นไรเพื่อนกูขอช่วยมึงวันนั้นนะออกงานทั้งคืนเลยยันเที่ยงคืนอ่ะได้โทรศัพท์ไปสองเครื่องสุดท้ายคือว่าเราต้องมันมาแล้วอ่ะเราก็ทำอีก
เอาอีก
ไปออกอีกร้อยยันตีสี่ก็ไป
อืม เป็นไงฮะ
ได้
ได้เพิ่ม
ได้เพิ่มได้ซองมาสองเส้น
อืม
แล้วได้กระเป๋ามาใบหนึ่งแล้วก็แบ่งก็ให้เพื่อนอ่ะไปขายแม่เพื่อนอ่ะไปขายทองแบ่งให้กับเพื่อนเพื่อนก็ถามว่าเราก็กองเลยกองตังแล้วก็มีกรอบพระพระพระเลี่ยมกรอบแล้วก็มีโทรศัพท์อยู่สี่เครื่องแล้วก็ถามว่าเนี่ยมึงจะเอาอะไรไอเอก็หยิบเลยหัวแค่นี้พอโทรศัพท์เครื่องนึงแล้วตังค์ห้าพันไอป๋อมบอกว่าเว้ยกูอยากได้มอไซค์ว่ะคืออยากได้มอไซค์มอไซค์เท่าไหร่เพื่อนก็เนี่ยดาวเท่าไหร่กูเอานะอยากได้มิโอ
อืม เออ
เราบอกอ่ะงั้นมึงไปดาวเลยเท่าไหร่ก็เดี๋ยวก็จ่ายนะสุดท้ายก็ไปออกมอไซค์เพื่อนคันนึง
เออ
แล้วเราตังค์ที่เหลือเราก็กลับบ้านมาบอกเมียแล้วก็สั่งให้เมียไปไปเครื่องหนึ่งแล้วเราก็บอกว่าโยนตังค์ให้ไปให้เมียไปเมียถามว่าไปตังค์มาที่ไหนอ๋อเนี่ยกูไปทวงตังค่ายามาเพื่อนเพื่อนแบ่ง
แล้วเราเหลือตังค์มาอะไร
เดี๋ยวตังค์มามาสองหมื่นกว่าบาทอะ
อืม
รอบสองไปออกอีกเราไปออกรอบสองเนี่ยก็พานัดเพื่อนไปหาที่สนามหลวงเราก็นั่งแท็กซี่ไปหาที่สนามหลวงแล้วก็ไปออกงาน
อืม
ออกงานแล้วมันได้มาเยอะ
อ่าได้เยอะด้วย
มันได้มาเยอะแล้วก็เนี้ยเพื่อนก็ไม่กลับก็คือว่าจะต้องมาแบ่งงานกันที่ที่ห้องอะแล้วก็
อืม พามาห้องเราด้วย
พามาห้องเราเลย
อืม
พอพามาห้องเราปุ๊บคนเนี้ยแจ็คพอตเมียเราแม่งรู้แล้วว่าเฮียเราไปทำอะไรมา พอเรากลับมาอย่างเดิมปุ๊บคนเนี้ยเราเราไปอยู่ไหนเราก็ปล้นนั่นนะในเป็นความที่ว่าสันดานเราอะหามักง่ายอะเราไปอยู่ที่ไหนจุดไหนเริ่มมีเริ่มดังเริ่มอะไรปุ๊บโยกย้ายที่อยู่ใหม่ก็ไปทำอีกทำอยู่เนี้ย
ครับ
จนได้เวลาประมาณเกือบปีซื้อรถ บี เอ็ม ไปคันหนึ่ง
โอ้โห
บี เอ็ม ห้าสองศูนย์คันเนี้ยขี่อะไปโดนปิดกล่องรอบหนึ่งคือว่าตอนไปโดนปิดกล่องเนี่ยเราไปหาเพื่อนเราอะที่ศรีวิรัตสามเราหนีคดีอยู่อยู่อยู่นครศรีนะ
ครับ
แต่จังหวะอยู่นครศรีปุ๊บมี บี เอ็ม คันหนึ่งคันเนี้ยเราขี่ไปหาลูกเราแล้วก็พาพาเมียไปหาลูกที่ที่อ้อมน้อยจังหวะวันนั้นอะเราก็ไปหาเพื่อนเราที่ศรีวิรัตสามเพื่อนมันก็บอกเราว่า
อืม
เฮ้ยไอ้วอมเข้ามาทำไมให้ระวังแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะมันเป็นเป็นตำรวจมาขี่วนวนดูมึงอยู่เนี่ยเราก็มาคิดว่าไอ้เหี้ยใครมาขี่วนดูกูวะจังหวะว่าเราได้ยินว่าแท็กซี่สีเขียวเหลืองเนี่ยเราขี่ออกมาสวนหย่อมสุดท้ายอ่ะเราก็เห็นแล้วว่าตรงนี้สี่แยกเห็นแท็กซี่สีเขียวเหลืองมันเห็นเราเนี่ยมันก็วนเราบอกเฮ้ยใช่คันนั้นปะวะคิดในใจนะ
อืม อืม
เฮ้ยเดี๋ยวคงไม่ใช่หรอกถ้ามันใช่มันดิ่งมาหาแล้วแต่มันเลี้ยวไปอีกทางเนี่ยเราก็เลยขี่ไปเรื่อยเข้าไปหาเพื่อนที่ซอยห้าสิบและสามซอยห้าไปรับไปนัดกับเพื่อนเป็นคนหนึ่งมันก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพาไปหารุ่นน้องโพลีอยู่ที่ซอยสุขาจังหวะรับขึ้นมาปุ๊บอะขี่มาซอยห้าขี่มานั้นหน่อยนึงอะฝั่งนี้เป็นร้านขายยาร้านก๋วยเตี๋ยวมีพี่ออสสีทองอะขี่ปาดหน้ารถเราอะแล้วในรถมีเรามีอ้นมีนัดแล้วก็มีเพื่อนเป็นคนหนึ่งพอขี่ปาดหน้าปุ๊บไอ้ที่เราตะโกนด่ารถดิ
อืม
อีมันขับรถภาษาคุยวะประมาณเนี้ยพอตะโกนด่าปุ๊บเราก็มองไอ้นั่นก็ลงจากรถมาขยับรถมาหน่อยก็ลงจากรถมาเลยผมมันยาวมองปุ๊บไอ้เหี้ยใส่เสื้อสก๊อตเหี้ยใครวะ
อืม อืม
ใช่ตำรวจไหมวะแต่เรามันไม่ใช่ชุดที่เรารู้จักอะ
ครับ
แล้วเราก็ถอยมารถมาหน่อยหนึ่งก็คิดว่าจะเข้าร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็ถอยมาหนึ่งพอถอยปุ๊บเฮียมันเดินลงมาจากรถแม่งตบฝากระโปรงเลยพับปืนมาเฮ้ยเปิดประตูดิพอรู้แล้วบอกให้เปิดประตูพับปืนมารู้แล้ว
เออ
มันเป็นตำรวจแน่
ครับ
ตัดสินใจเลยมันมันเปิดประตูนะ
อืม
พอเปิดปุ๊บเราก็ตัดสินใจเลยเหยียบเนี่ยช่องมีแค่เนี้ยตรงนี้มีรถตู้
อ่า
ตรงนี้รถรถรถไอวีออสสีทองจอดขวางเนี้ยช่องมีแค่หน่อยเดียวอะ
ครับ อืม
ตัดสินใจเหยียบแหวกหนีมา
เออ
พอแหวกเนี่ยปุ๊บมาถึงหน้าหมู่บ้านสิวรัตน์อะสมัยก่อนอะมันเป็นทางเลนวิ่งสวนแล้วฝั่งเนี้ยมันเป็นตลาดนัดเราตัดสินใจอะคือว่าถ้าจอดอะก็เกมสิบล้อก็มาเราขี่เลยตัดหน้าสิบล้อเกือบชนอะแล้วเราก็ข้ามสะพานสะพานข้ามหอมเน่าไปหน่อยเงี้ยแล้วก็รถมันก็ติดใช่ไหม
ครับ
มันมีทางลูกรังอะพอไปได้อะเราก็ลงทางลูกรังเลยขี่ลูดไปเลย
อืม
ลูดกันเอากระจกเกือบทุกคันไปหมดเลย
โอ้โห
ก็คือต้องหนีถ้าเราถ้าถ้าอ่าใช่เราต้องหนี
อ่าแล้วความหนีตายหนีรอดนะเพื่อเอาชีวิตรอดอะถูกไหม
ก็คือว่าวันนั้นน่ะเหตุการณ์นั้นน่ะเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าไอ้ตรงนั้นมีตำรวจแค่คันเดียว
ครับ
แต่ไอ้คนที่เห็นน่ะคือเพื่อนเราคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าไปเจอข้างในเล่าให้ฟังว่าวันนี้วันที่เราโดนปิดกล่องอ่ะมันเห็นว่ามีตำรวจมาปิดหน้าเราคันหนึ่ง
อืม
และข้างหลังมาอีกสามคัน
โอ้โห
มีมีมีโตโต้
ครับ
โตโต้คนหนึ่งมีมีโตโต้ขี่ฟอร์ดสีขาวแล้วก็
อืม
บี เอ็ม คันหนึ่งแล้วมีแท็กซี่คันหนึ่งที่ปิดท้ายเรา
ครับ
แต่วันนั้นเป็นจังหวะช่วงสี่โมงเย็นถ้าคนมันน้อยอ่ะวันนั้นเราอาจจะโดนยิงตายแล้ว
อ่าอาจจะมีการลั่นไกได้
เพราะเราถ้าเรา ใช่แต่จังหวะเป็นคนช่วงช่วงสี่ห้าโมงเย็นคนมันเยอะมันไม่กล้ายิงเขาเลยไม่กล้ายิงไม่กล้าวิสามัน
ครับ อืม ก็โชคดีของเราไปในวันนั้น
ใช่ วันนั้นหนีรอดมาพอหนีรอดปุ๊บตัดสินใจขายรถขายรถ
อืม
พอขายรถปุ๊บเพื่อนอ่ะคู่คดีอ่ะบอกว่าอยากได้บอกให้เอถ้ามึงรถกูไปเนี่ยช้าเร็วมึงโดนยิงแทนกูนะโดนจับแทนกูนะบอกเอ้ยไปหรอกก็ขายแม่งไปขี่ไปได้สามวันไปจอดที่บ้านตรงอ้อมใหญ่ตำรวจเข้าบ้านเลยไอ้คนที่พาตำรวจเข้าบ้านนะคือชิปุ้ยนะไอ้ปุ้ยที่ว่าโดนจับเรื่องรถอ่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยพาตำรวจอ่ะมาที่บ้านมาตะโกนเรียกเอ
อืม
ให้เอเปิดประตูเอมันก็นอนอยู่ในห้องแม่มาเปิดประตูให้พอแม่เปิดประตูปุ๊บตำรวจจะชาร์จแม่มันก็เลยกอดจักรินไว้ไอเอรู้ว่าตำรวจมาอ่ะก็วิ่งขึ้นมาบ้านกระโดดหน้าต่างก็หนีเขาบอกว่าให้เอมอบตัวซะจากหนักได้กลายเป็นเบาเขาบอกว่ารู้ปะเนี่ยว่าลูกชายอ่ะไปอยู่แก๊งปล้นนะ
อืม
แม่เขาตกใจบอกไม่รู้ว่าลูกชายไปแก๊งไปปล้นกับใครแบบเนี้ยเนี่ยไปอยู่พวกแก๊งไอ้วอเนี่ยถ้าอยากให้ลูกชายหลุดแต่ลูกชายรอดก็ให้บอกให้เออ่ะมันบอกว่าไอ้วออยู่ไหนแล้วเอมันก็หนีกระโดดมันเล่าให้ฟังว่ามันวิ่งหนีออกมาปุ๊บแล้วก็โดดเข้าไปอยู่ในโรงงานร้างแล้วมันโทรมาหาเรา
อืม
โทรมาหาเราให้เราไปรับหน่อยแล้วเราจะไปรับไหมไอ้เฮี้ยงบอกตำรวจตามจับมึงแล้วกูไม่คิดหรอกว่ามึงจะหนีตำรวจมาได้ มันก็เล่าให้ฟังอย่างนี้เลยบอกว่า
อืม
เอางี้เอตอนนี้เดี๋ยวกูย้ายที่อยู่แล้วคือมันจะมาหาเรา
อืม
บอกว่าเนี่ยมันจะหาเราที่นครศรีเฮ้ยเอกูย้ายที่อยู่แล้วไม่อยู่ที่เดิมแล้วแต่คือตอนนั้นพอรู้ว่ามันโดนมันโดนตำรวจจะจับใช่ไหมเราย้ายห้องหนีอยู่ที่อื่นเลยมันก็บอกว่างั้นอ่ะมึงไปอยู่บ้านก้อยก่อนแล้วเดี๋ยวไงกูไปรับมึงด้วยความที่ว่าถ้ามึงโดนจับอ่ะพรุ่งนี้ไงกูต้องเจอมึง
อืม
ถ้ามึงอยู่บ้านก้อยจริงถ้ามึงไม่โดนจับมึงต้องเจอบ้านก้อยแต่ถ้ามึงโดนจับแบบยังไงมึงต้องอยู่โรงพักเราก็ตัดสายทิ้งเลยอีกวันหนึ่งเราถึงโทรไปแล้วโทรถ่ายก้อยว่าไอ้ก้อยเออยู่เปล่าบอกอยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยเอาดีอยู่ปะเนี่ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อืม อืม
มึงอยู่โรงพักเปล่าบอกอยู่ที่บ้านเออเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวกูให้เพื่อนกูไปรับมึงเราบอกเนี้ยมันก็บอกว่าแล้วมาไงเออเดี๋ยวเพื่อนขี่โซนิคเข้าไปมึงรอเลยแล้วเราก็ขี่รถเก๋งอ่ะอีกคันนึงอ่ะไปซื้อนิสสันบลูเบิร์ดซื้อมาเก้าหมื่นซื้อรถคันใหม่เพื่อขายบีเอ็มไปแล้วไง
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าเราซื้อรถคันนี้มา
ครับ
เนี่ยแล้วพอซื้อปุ๊บเราขี่เข้าไปซอยเทนดัดมันอยู่หมู่บ้านวิลเลจเราก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนกูกำลังไปนะบอกอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะกำลังเข้าไปหมู่บ้านแล้วมึงออกมาหน้าปากซอยเลยแล้วเพื่อนมันขี่รถเข้ามาวะบอกโซนิกสีเหลืองอะแต่จริงๆอะเราขี่นิสสันบลูเบิร์ดเข้าไปแล้ว
อืม
เรารู้ว่าบ้านแฟนของแฟนไอเออยู่ไหนอะ
ครับ
เราก็เลยมาจอดอยู่ซอยฝั่งตรงข้าม
อืม
เพื่อจะดูว่าให้มันออกจากบ้านอะมีตำรวจไหมมีรถกระบะมีใครซุ่มรอหรือเปล่ามันก็เลยออกมากับเมียมันสองคนมารอหน้าปากซอยพอเราเห็นว่ามันรอใช่ปะบอกรอเลยแต่เพื่อนกูกำลังไปเราก็ขี่เขาก็ขยับรถขยับขยับรถขยับรถไปพอใกล้ปุ๊บเราก็ปาดตรงหน้ามันมันก็ตกใจเลย
อืม อ่า
มันคิดว่าเป็นเป็นตำรวจมันจะวิ่งหนีดิ
เออ
เราเลยเปิดประตูเรียกมันขึ้นรถมา หลังจากนั้นปุ๊บได้ประมาณดีอยู่ได้ประมาณอีก สามสี่ เดือนแล้วก็ปล้นเนี่ยทำแบบพฤติกรรมเดิมแต่หนักกว่าเดิม
อ่า
ทำแบบพฤติกรรมเนี่ยคือว่าเริ่มมีการใช้อาวุธปืนในการทำร้ายผู้ผู้เสียหายเริ่มหนักขึ้นแล้วจากที่ว่าเราทำแบบว่าธรรมดาคราวนี้เราเริ่มแบบว่าฮึกเหิมเริ่มพอหนักขึ้นแล้วเหตุการณ์วันที่เราโดนจับเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ว่ามีคนติดต่อปืนมาขายกับเราเราก็บอกว่าเป็นปืนขนาดอะไรมันก็บอกว่าเนี่ยผมมีปืนสามแปดกระบอกพี่มาขายหมื่นหนึ่งบอกเงี้ยบอกว่าสามแปดไม่เอาหรอกพี่มีแล้วอย่างเงี้ยพี่อยากได้สิบเอ็ดแต่เองมีเปล่าสิบเอ็ดผมก็ใช้ดิพี่อย่างเงี้ยสิบเอ็ดผมแต่งแล้วผมถามสิบเอ็ดผมแต่งเหี้ยวะบอกเงี้ยสิบเอ็ดผมแต่งเหี้ยปืนผมคิดในใจว่าเหี้ยปืนมันแต่งได้ด้วยเหรอวะประมาณเนี้ยบอกปืนผมแต่งกงแต่งไกแต่งอะไรมาพี่อย่างเงี้ยบอกว่ากูอยากได้เนี่ยมันขายกูสองหมื่นกูว่าไปเงี้ยผมไม่ขายเก็บไว้ใช้เนี่ยผมขายพี่สามแปดอะหมื่นหนึ่งเราบอกว่าเดี๋ยวมาแถมระเบิดให้ลูกนึงเอางี้ดีกว่าแต่เพื่อนเราไม่อยากได้แต่เพื่อนเราคู่คดีคู่คดีคนหนึ่งไอ้ต้นเนี่ย
อืม อ่า ครับ
มันบอกว่าวอขอร้องเถอะมึงซื้อกูหน่อยบอกต้นปืนกูมีมึงใช้ใช้ปืนกูดิเหี้ยมึงอย่าไปอยากได้ทำไมอ่ะเออปืนก็ปืนมึงเพื่อนกูก็อยากมีเป็นของกูเองมั่ง
อืม อืม
มึงออกตังค์กูก่อนแล้วเดี๋ยวกูเอาคืนให้มึงเพื่อนเนี้ยเงี้ยก็ตัดสินใจอ่ะงั้นเราบอกว่าต้นกูให้ได้เจ็ดพันนะขอลองปืนถ้ายิงแล้วไม่ปืนไม่ขัดปืนไม่คอนเนี่ยกูเนี่ยใส่กระเป๋าเนี่ยกูจ่ายเจ็ดพันถ้าเจ็ดพันไม่เอากูปล้นนะก็บอกกับเพื่อนไว้ก่อนเลยเพราะเพื่อนเป็นคนติดต่อมาบอกว่าแล้วแต่มึงแต่ปืนกูขอนะบอกได้เดี๋ยวปืนกูให้มึงแต่พอถึงเหตุการณ์จริงนัดประมาณปุ๊บถึงถึงตรงหน้าตรงวัดกลางคูเวียงหน้ากลางคูเวียงอ่ะมามาถามปุ๊บแล้วถามว่าไหนปืนอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวนึงนะผมขอโทรโทรคุยพี่ก่อนอ้าวทำไมอ่ะโทรคุยพี่ทำไมไปนึงพี่ไปนึงพี่ขอคุยพี่ก่อนแล้วก็เหี้ยแปลกใจเว้ยเหี้ย
อืมเริ่มเอะใจละ
มึงมีอะไรมึงมีอะไรแปลกก็วะเราก็เลยพาเพื่อนเราเข้าไปในร้านมอไซค์ร้านแบงค์อ่ะเราก็ถามว่าไอ้ต้นมันมีปัญหาอะไรปะเนี่ยเราฟักปืนมาใช่ไหมสามแปดเราอ่ะบอกถ้ามีปัญหาอะไรกูยิงเลยนะ เออไม่น่ามีปัญหาหรอกไอ้เหี้ยอยู่ดีแต่ปืนขอดูปืนไม่ให้ดูปืนโทรหาใครเนี่ยมีอะไรเป็นสายตำรวจเปล่า
เออ อืม
เราเราก็ระแวงระแวงไปว่าจะเป็นสายไปหรือเปล่าเงี้ย
ครับ
สุดท้ายเราก็เดินไปหาอีกรอบนึงก็ถามว่าเฮ้ยไหนปืนนะขอดูปืนดิบอกพี่ปืนไม่อยู่ผมพี่ปืนอยู่พี่ผมเอ้า
อืม
ไอสัตว์แล้วเมื่อกี้บอกปืนอยู่กับมึงไอ้เหี้ยบอกปืนอยู่มึงแล้วให้บอกปืนให้กูดูไอ้เหี้ยแล้วไปมาบอกปืนไม่อยู่มึงบอกปืนอยู่พี่พี่อยู่ไหนวะแม่งบอกว่าพี่ผมอยู่วัดธรรมศาลาพี่แล้วเดี๋ยวขอคุยพี่ดิก็ขอคุยฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ไอ้ปืนอยู่เองเหรอครับปืนอยู่ผมพี่น้องผมอยู่พี่เหรออ่าน้องอยู่พี่เนี่ยแล้วสรุปว่าปืนมีไหมเนี่ยมีพี่แต่ผมขายมือนึงพี่บอกเอาอย่างงี้เจ็ดพันได้ไหมโอ้พี่พี่มาดูของกันดีว่า
อืม
งั้นเอาน้องมาด้วยอ่างั้นโอเคโอเคเราคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร
อืม
เราก็เลยพาน้องมันไปไปรถสองคันไอ้แบงค์แล้วก็เมียเราคนหนึ่งแล้วพาพาไปพกปืนไปกระบอกหนึ่งพอไปถึงหน้าหน้าธรรมศาลาอ่ะเราก็บอกว่าไอ้แบงค์อ่ะไม่ต้องดับรถนะไอ้นั่นก็ลงจากรถโทรหาพี่มันพี่มาปุ๊บเราก็อ่ะพี่มาแล้วเราก็จะไปเดินไปดูที่ไหนได้พอมันกระโดดขึ้นรถได้ปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งซัดหนีเลยเราก็ตกใจเหี้ยมีเหี้ยวะเนี่ยเราก็มองซ้ายมองขวาเหี้ยมีตำรวจมาวะ
เออ
พอมันซัดหนีปุ๊บอ้าวหนีกูทำไมวะไอ้เหี้ยเราคิดใจแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเลยตามมาถามว่าเฮ้ยไหนปืนอยู่ไหนไอ้เหี้ยแม่งบอกว่าปืนอยู่ไม่อยู่ผมพี่อยู่ที่ขนส่ง
เออ
ฮะไอ้เหี้ยมึงเหี้ยเนี่ยแล้วก็ซัดรถหนีเราแล้วคิดในใจว่าไอ้เหี้ยมึงคิดไม่ดีไรสัตว์มึงแม่งจะบิดตังค์ไว้เนี่ยไอ้เหี้ยคิดในใจแล้วก็เลยขี่ตามไปถึงหน้าเทคโนนครปฐมอะโค้งพระประโทนอะ
อืม ครับ
เราควักปืนมาบอกว่าแบบป๋อมว่าป๋อมยิงแม่งเลยพอขี่ไปถึงไอ้ป๋อมอะมันเป็นคนขี่รถคนเดียวย่ะมันพกขนาดเก้าอยู่
อืม
เราเป็นคนนั่งกลางเมียนั่งท้าย
อืม
พอขี่ไปถึงในระยะประมาณสองช่วงรถเนี่ย
อืม
เราฟักปืนเรายิงยิงอ่ะ
อืม
จะยิงประมาณช่วงสี่ห้าโมงเย็นอ่ะจะยิงนะ
อืม
เมียเราแม่งแบบว่าตบมือเราอะ
เออ
บอกว่าพี่อย่ายิงอย่ายิงรถเยอะคนเยอะอย่างเงี้ยพอจังหวะตบมือปุ๊บไอ้เหี้ยเราใจเราใจเราเสียรถมันก็มาติดไฟแดงแต่รถมันไม่ติดรถมันก็ขี่เลยไปทาง
อ่าหลุดไฟแดงไปแล้ว
อ่ามันเลยไฟแดงไปแล้วพอเลยไฟแดงปุ๊บเราก็ไม่ตามนะดูว่าตามไม่เจอแล้วแล้วกลับมา
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ
เราก็นัดนัดกับเพื่อนเราเพื่อที่จะให้มารับเราได้ถึงศาลในระหว่างที่โทรไปหาเพื่อนบอกว่าเนี่ยมารับหน่อยวันนี้วันนี้วันนี้เดี๋ยวฝากหน้าจะออกมาวันนี้มารับที่ใต้ถุนศาลหน่อย
แล้วเราใช้อะไรโทร
ไม่มีเยี่ยมไงเยี่ยมใช้โทรศัพท์เนี่ยโทรหาแล้วคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
และเพื่อนคนนึงโทรไปบอก
อ๋อในการที่เราออกมาฝากขังใช่ไหม
อ่าใช่ว่าฝากขังเนี่ยเราจะรู้ว่าฝากหน้าเราจะออกวันไหน
อ่าแล้วมีพวกเพื่อนๆมาเยี่ยมเรา
ใช่
ในใต้ถุนฐานแล้วเราก็เจรจาแล้วตอนนั้น
อ่า เจรจาเจรจาไปแล้วก็บอกว่าให้มาบอกให้มารับเราวันนี้วันนี้ตรงนี้ตรงนี้มาจอดรถรออย่างนี้ได้ไหม
อ้าวแล้วไม่กลัวเหรอว่าเขาจะมีที่ดักฟัง
ตอนนั้นเราไม่รู้
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้น เติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand